เราจิ้มไปตรงนักเตะนะ เออ เอานิ้วกลางซ้ายผมกดนักเตะ จี เค ใครวะ โอ้โห ไอ้นั่นปะวะ เอ็มบัปเป้นะ เฮ้ย ทำไมแสงกระพริบวะ โอ้โห แม่งหลอกกันนี่ว่า ปารีสเหรอ ใครวะ ไป รอบนี้ป่าเป็นวงกลมบ้างนะผู้ชม โอ้โห ไปไกลเลยว่ะ ใครวะ ซี เอ็ม กดทีเผลอ มา ขอดีๆ อี เอ ให้รักหน่อยดิ โอ้โห ใครวะเนี่ย เหมือนเดิมเลยว่ะ โอ้ มา อันนี้ผมใช้เท้ากดนะผู้ชม บราซิล ซี บี ซี บี ซี บี มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่น โปรโมชั่นพร้อมแพ็ค FC Mobile ต่างๆ ราคาถูก กดเติมเองแน่นอน สามารถใช้ ไอ ดี Pass ในการเติม คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับผม กราบสวัสดีนะครับ ชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าสู่วันพฤหัสแล้วก็ เออเดี๋ยวขอไปรับกิจกรรมการฉลองครบรอบของ FC Mobile กันก่อนนะครับเออว่ามีอะไรกันบ้างนะ มันก็ได้เอานักเตะเข้ามาแล้วนะนี่ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะผู้ชม สัปดาห์ที่สองนั่นเองนะครับ นี่ก็ได้เงินสองล้านนะ เดี๋ยวจะไปเปิดแพ็คกันนะ แพ็คแลกเปลี่ยนเนี่ยโดยเราที่จะเปิด เออประมาณ นี่ไข่ตรงนี้ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะผู้ชม มันมีไข่ด้วยนะ แจกไข่ฟรีนะผู้ชม พร้อมกับกาเบรียลเจซุสนะ ตัวอะไรมาแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ <laughs> นี่ไข่ตรงเนี้ยอย่าลืมไปรับกันด้วยนะผู้ชมมันแจก เนี่ยอย่างน้อยเป็นอะไรได้นะผู้ชม นี่ โอเคหมดยังวะผู้ชม โปรโมชั่นด่วนก็ยังเหมือนเดิมนะ มันก็ยังแบบว่ายังไม่รีนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวดูก่อนผู้ชม มันมีแค่นี้ป่าวะ น่าจะมีแค่นี้ละมั้งไข่ โอเค มีแค่นี้นะ ไปผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คกันเลยนะครับ อ่า คลิปนี้อาจจะไม่ได้ลำนะ เพราะว่าจะมีต่อคลิปคลิปต่อไปนั่นเองนะ เออ โดยเราจะเปิดแพ็คตามล่า เอ็มบัปเป้นั่นเอง เดี๋ยวจะให้ดูเลยแล้วกันนะ เป็นเออ นักเตะฉลองครบรอบนะ นี่เราจะตามล่าเอ็มบัปเป้นะ จูดเบลลิงแฮม ลูซิโอ ตัวที่เราต้องการตูรามนะ เออ หรือ ได้ก็เปอร์ตีได้นะ ก็คือมีตูราม ลูซิโอนะ จูดเบลลิงแฮม เอ็มบัปเป้ เปอร์ตีนะครับ โวเลอร์ก็ได้อยู่นะ เออ ขอแค่นั้นนะ ที่เหลือไม่ต้องมานะครับ เออ โดยเราจะแลกเปลี่ยนไปห้าครั้งนั่นเองนะครับ เออ ผมก็ลงทุนไปนิดหน่อยนะ เพื่ออยากตามล่าลูซิโอจริงๆนะ เพื่อเป็นกองหลังที่อยากใช้งานมากๆนะ ลูซิโอ แล้วก็ส่วนของเอ็มบัปเป้ ถึงไม่มีเลี้ยงเร็วก็ตามแต่ว่า OVR มันโดดไกลไง ก็เลยน่าสนนะ เอ็มบัปเป้ก็น่าสนเพราะว่าขากองน่าอยู่ แล้วก็จูดเบลลิงแฮมก็ได้อยู่นะ แล้วก็จะมีเปอร์ตีด้วยนะ อย่างน้อยถอย เอ่อ โรดี้ผมออกในทีมได้นั่นเองนะ ไปก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปการเปิดแพ็ค ฝากคนละไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เออ ฝากกันกดไลค์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องได้นะคุณผู้ชม ไป พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมการเปิดแพ็คกันเลยนะครับ มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ ใช้อะไรผมที่ลงทุนไปนิดหน่อยนะ เออ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะ คลิปนี้ก็ไม่ควรทำตามเหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะพังทีม รอเติมเปิดแพ็คเสริมใหม่ทีเดียวนะ เพราะว่าเป็นกิจ ที่แบบ OVR มันโดดไป ร้อยสามแล้วอะเออ ไปคุณผู้ชม แพ็คแรกนะครับ ประเดิมมาสองแสงไปก่อนนะ เออ ลองดูลองดู ลองสองแสงไปก่อนนะคุณผู้ชม จะดีหรือเปล่า ถ้าไม่ดีค่อยว่ากันนะ เราจิ้มไปตรงนักเตะนะ เออ เอานิ้วกลางซ้ายผมกดนักเตะ จี เค ใครวะ โอ้โห ไอ้นั่นปะวะ ว่าแล้วคุณผู้ชม ไอ้ประตูไอ้ไอ้นี่นี่เอง โอ้โห แม่ง รอบแรกก็เกลือแล้ววะ รอบแรกแม่งก็เล่นผมแล้ววะ อี เอ โอ้โห ประเดิมมา เก้าเจ็ด ถือว่าโอเคนะ เออ ต่อมาต้องเป็น เอ่อ หนึ่งร้อยแล้วแหละ แต่ไม่ขอหนึ่งร้อยดีกว่า ขอร้อยสามไปนะ เอ็มบัปเป้มาเถอะคุณผู้ชม ขออีกสองแสงพอนะ อีกแสงหนึ่งแสงสุดท้ายนะคุณผู้ชม แล้วเราพูดคำว่า เอ็มบัปเป้นะ เฮ้ย ทำไมแสงกระพริบวะ โอ้โห แม่งหลอกกันนี่ว่า ปารีสเหรอ ใครวะ โอ้โหแต่ละตัว โอ้ หนักเลยว่ะคุณผู้ชม ตัวอะไรวะเนี่ยที่ได้มาเนี่ยโอ้โหหนักเลย โอ้โหเราเหลือโอกาสไม่เยอะแล้วนะคุณผู้ชม มีโอกาสอีกสามครั้งอะ โอ้โหตัวดีๆไม่มีบ้างเลยเหรอวะกิจเนี้ยเปิดมาแบบ แม่งเยอะอยู่นะคุณผู้ชม เปิดมาหลายรอบอยู่นะแม่งยังไม่เห็นตัวดีๆบ้างเลยนะ ไปรอบนี้ป่าเป็นวงกลมบ้างนะคุณผู้ชม โอ้โหไปไกลเลยว่ะใครวะ ซี เอ็ม ไซยามี่เหรอใครวะ เก้าแปดโอ้โหรอบนี้เก้าแปดว่ะ ถือว่าเยอะสุดแล้วนะตั้งแต่เปิดมานะอีกสองครั้งนะผู้ชม อีกแค่สองครั้งเท่านั้นนะ อ่ะตัวนี้ก็เอาไปเลย เหลือแค่สองครั้งคุณผู้ชม คือถ้าแพ็คนี้หมดแล้วก็น่าจะหมดเลยไม่มีอะไรให้ดูละไปคุณผู้ชม กดทีเผลอ มา ขอดีๆ อี เอ ให้รักหน่อยดิ โอ้โหใครวะเนี่ยเหมือนเดิมเลยว่ะ โอ้ตายตาย หนักเลยว่ะคุณผู้ชมแต่ละตัวที่แม่งให้ว่ะ ดูดิ อย่าหาเปิดนะนี่มาเปิดให้ดูนะ เอออย่าหาเปิดเด็ดขาด แต่ละตัวที่แม่งให้ที่แบบว่าโคตรจะน่าเกลียดเลยว่ะ โอ้โหหนักเลยกิจเนี้ย แม่งเปิดมาทั้ง อี พี ยังไม่เคยเห็นโผล่ไอคอนมาสักหัวเลยนะ เออ หนักเลยว่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้เท้ากดแม่งแล้วคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจะใช้เท้ากดนะ มา อันนี้ผมใช้เท้ากดนะคุณผู้ชม บราซิล ซี บี ซี บี ซี บี ฮีโร่โอเค ลูซิโอครับเออ แม่งเออมาดิ โอ้โห นี่แหละของแท้คุณผู้ชม โอ้โหกว่าจะมา อีอีเอต้องให้ใช้เท้ากดเหรอวะ โอ้โหขอบใจมากว่ะ นี่แหละตัวที่ผมต้องการคือลูซิโอนะ โอ้โหแม่งมาจนได้ว่ะ โอ้และมารอบสุดท้ายด้วยนะรอบที่เราแบบว่าเปิดแพ็คหมดพอดีว่ะ โอ้โหร้อยสามแตกนะคุณผู้ชมเราได้เห็นตัวไอคอนนะแต่ว่ามันเป็นฮีโร่นั่นเองนะก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าลูซิโอเนี่ย มันเป็นตัวที่ใช้งานที่แบบว่าโคตรดีโคตรแจ่มเลยนะ เออ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคอยู่ถือว่าคุ้มกับการลงทุนที่เราลงทุนไป หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม นะประมาณร้อย เออ ห้าสิบกว่าประมาณนี้แหละเออ แต่ว่าลูซิโอในตลาดจริงๆอ่ะแม่งราคาโคตรแพงเลยนะถือว่าเราได้ตัวใช้งานอย่างน้อยประหยัดไปในทีมมากๆเลยนะคุณผู้ชมถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมเออ พร้อมกับ ใครวะกา เบรียลซาลาอะไรไม่รู้คุณผู้ชม โอ้โหแม่งมาบราซิลคู่เลยวะโอเคเนี่ยแหละ คือค่าพลังเกมรับลูซิโอแม่งแบบเวอร์มากเลยนะดูดิคือวิ่งเก้าหกอ่ะ การเกมรับก็คือแน่นเปี้ยเลยนะร้อยสิบสามแล้วก็ ค่าพลัง stat นี่ถือว่าแม่งสูงเนี่ยมันมีเน้น tackle มีฟรีคิกโหม่งลูกทรงพลังนะ เออโหแตกจนได้นะการ์ดใบนี้โอ้โหก็จะมา แล้วคุณผู้ชมดูสภาพทีมผมดิ <laughs> แม่งเหลือแค่เนี้ยอย่าหาเปิดนะเออถือว่าเป็นการเสี่ยงมากคุณผู้ชม เราก็เอากลับเข้ามาเหมือนเดิมแล้วกันนะ ใช้ใช้เล่นไปก่อนนะคุณผู้ชม โอเคจะใช้เล่นไปก่อนทำไงได้วะ โอเคเอาไปพลางๆก่อนนะคุณผู้ชม โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะเนี่ยแล้วดูดิ สามร้อยสามสิบหก เอ็ม แล้วมันขึ้นได้อีกไง แล้วดูดิคุณผู้ชมคนตั้งรับแม่งโคตรเยอะเลยนะดูดิ คือมันเป็นตัวหนึ่งน่าเล่นมากๆเลยนะเกมรับมันเวอร์จัดๆเลยนะแล้วคือ เอ ไอ อ่ะมัน แล้วคือ เอ ไอ มันดีด้วยนะดูซิโอ โห ค่า วี อาร์ ที แม่งสวยด้วยนะเออประมาณนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมเปิดได้ใครนะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนด้วยนะแพ็คแลกเปลี่ยนที่เข้ามาสัปดาห์นี้ล่าสุดเลยนะเออพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ขิงกันได้นะผู้ชมไม่ว่ากันนะใครเปิดได้ใครโม้อวดกันหน่อยเออเอาดิต่างคนต่างโม้แม่ง <laughs> ประมาณนี้อ่ะคลิปหน้าฝากติดตามฝากติดตามกันต่อไปนะคลิปนี้มีไว้เพียงเท่านี้เลยนะเรามาเปิดให้ดู เราก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ไปเจอกันคลิปหน้าใครที่อยากเติมเกมอยากติดตามช่องทางส่วนตัวอื่นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะแปะไว้ให้หมดแล้วสามารถกดเข้าลิงก์เข้าไปเลยนะคุณผู้ชมโดยไม่ต้องไปค้นหานะคือคุณผู้ชมเข้าเออ กดลูกศรชี้ลงนะใต้คลิปนี้ของช่องผมแล้วคุณผู้ชมเนี่ยสามารถดูได้เลยว่าจะติดตามผมทางช่อง Facebook ได้หรือว่าแฟนเพจแล้วก็จะมีส่วนของ Instagram ส่วนตัวผมเข้ามาสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับเกม FC Mobile ได้นะแล้วก็มีส่วนของร้านเติมเกมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะฝากไปจัดไปตามมันด้วยนะเออ ผู้ติดตามจริงต้อง หนึ่งแสนนะสำหรับเพจร้านเติมเกมผมนะฝากกันด้วยนะผู้ชมฝากไปจัดกันด้วยนะอ่ะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
Jack it up.